สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนักเรียนที่น่ารักของคุณครูกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่2ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในเรื่องของพุทธสาวก สามเณรราหุลนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจในเรื่องของสามเณรราหุลไปทำความรู้จักกับสามเณรราหุลนั้นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าพุทธสาวกกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะพุทธสาวกนะคะพุทธสาวกหมายถึงสาวกของพระพุทธเจ้าซึ่งมีความประพฤติดีงามที่เราควรนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตค่ะ สาวกของ พระพุทธเจ้าก็คือพระสงฆ์นั่นเองค่ะหรือสามเณรนะคะ ซึ่งมีความประพฤติที่ดีงามและเราควรนำมาเป็นแบบอย่างซึ่งในวันนี้ตัวอย่างพุทธสาวกที่คุณครูได้ยกมาก็คือสามเณรราหุลค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสามเณรราหุลกันนะคะ ว่าสามเณรราหุลเนี่ย มีแบบอย่างอะไร มีคุณธรรมข้อใดที่นักเรียนสามารถนำไปเป็นแบบอย่างปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมวิดีโอเรามาทำความรู้จัก ฟังเรื่องย่อของสามเณรราหุลก่อนนะคะ การที่จะบรรพชาเป็นสามเณรได้นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าจะต้องมีอายุเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะการที่จะบรรพชาเป็นสามเณรจะต้องเป็นเด็กผู้ชายที่มีอายุครบ7ปีบริบูรณ์นะคะถึงจะเป็นสามเณรได้นะคะ สามเณรราหุลเป็น พระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะกับนางยโสธรานะคะวันที่สามเณรราหุลประสูติเป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกผนวช เป็นวันเดียวกันซึ่งทำให้เห็นว่า ราหุลเนี่ยไม่ได้เห็นหน้าพ่อเลยนะคะไม่ได้เห็นหน้าพ่อ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกผนวชแล้วใช้ระยะเวลา7ปีในการบำเพ็ญ เพื่อหาวิธีการดับทุกข์ และตรัสรู้ ก็ได้เดินทางเมื่อตรัสรู้แล้วก็ได้เดินทางไปเยี่ยม พระบิดากับพระญาติประยูรที่กรุงกบิลพัส จึงทำให้ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ราหุลได้เห็นหน้าเสด็จพ่อก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง นางพิมพาหรือนางยโสธราผู้เป็นพระมารดาของราหุล ก็ได้ให้ราหุลเนี่ย ไปทูลขอราชสมบัติกับพระบิดาหรือพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ พระพุทธเจ้าทรงคิดว่า ราชสมบัติไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ ราชสมบัติใดไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้เหมือนกับพระธรรม พระพุทธเจ้าจึงมอบพระธรรมให้กับพระราหุล โดยการให้พระสารีบุตรเป็นผู้บรรพชาให้กับราหุล ตอนนั้นราหุลมีอายุครบ7 ปี จึงเรียกว่าสามเณรราหุลนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวย่อๆเกี่ยวกับสามเณรราหุลนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากสามเณรราหุลนั้นบรรพชาแล้วได้ศึกษาพระธรรมแล้ว มีแบบอย่างข้อใด มีคุณธรรมข้อใดบ้าง ที่นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ พร้อมที่จะรับชมรับฟังวิดีโอกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ ตั้งใจฟัง และเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันหลังจากที่เรารับชมวิดีโอสดเสร็จแล้วค่ะ
นักเรียนทราบไหมคะ ว่าภาพนี้คือภาพของใคร
มีใครทราบไหมคะนักเรียนว่าบุคคลในภาพนี้เป็นใครกันเอ่ย คุณครูจะใบ้ให้นะคะว่าท่านผู้นี้เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างการทำความดีในทางพุทธศาสนามากเลยค่ะ
ใครเหรอคะคุณครู
ครูจะเล่าให้ฟังค่ะ สามเณรรูปนี้มีชื่อว่า สามเณรราหุล มีประวัติความเป็นมาอย่างไร พอมีใครรู้ไหมคะ
ผมไม่ทราบเลยครับคุณครู
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ สามเณรราหุลเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางยโสธรา เมื่อพระราหุลมีอายุได้7 ปีได้เสด็จเข้าไปขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้าตามคำชี้แนะของพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งของนั้นไม่ยั่งยืนก่อให้เกิดทุกข์ จึงควรให้สมบัติที่ยั่งยืนคือพระธรรม ที่จะทำให้เกิดความสุขอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงมอบพระราหุลให้พระสารีบุตรบวชให้ พระราหุลจึงได้เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนเป็นอย่างมาก
ท่านทำอย่างไรคะ
สามเณรราหุลเป็นผู้ที่สนใจและเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเป็นอย่างมาก ท่านจะตื่นแต่เช้าและหยิบกองทรายมาหนึ่งกำมือ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอตั้งใจฟังคำแนะนำคำสอนจากพระพุทธเจ้า และพระสารีบุตรให้มากเท่าเม็ดทรายในกำมือนี้ สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่า ท่านทรงอยากได้รับความรู้มากๆ ให้เท่ากับจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือนั่นเอง ท่านเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย มีความกตัญญู และรักษากฎระเบียบของศาสนาเป็นอย่างดี จนเมื่ออายุได้ 20 ปี หลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จ้ะ
หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะคุณครู
ครูขอถามหน่อยนะคะ ว่าในห้องนี้มีนักเรียนคนไหนชอบพูดโกหกหรือเปล่าเอ่ย พระพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนให้เห็นโทษของการพูดโกหกให้แก่สามเณรราหุล โดยการเทน้ำลงบนเท้าจนน้ำค่อยๆหมดไป นักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เทน้ำลงบนเท้าทำไมครับ
ทรงสอนว่าถ้าเราพูดโกหกเสมอๆ จะเหมือนกับการเอาความดีออกไปจากตัวทีละน้อย เหมือนกับการที่น้ำทรงเทออก ถ้าเราเป็นเด็กที่ชอบพูดโกหก ความดีของเราก็จะลดลงลดลง นักเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับ ผมจะไม่พูดโกหกอีก
สามเณรราหุลมีคุณธรรมที่เราน่ายึดถือเป็นแบบอย่าง อยู่หลายอย่างเลยนะคะ สามเณรเป็นผู้ที่ว่าง่าย ไม่ถือตัว เป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย สามเณรจึงเป็นที่รักของทุกคน สามเณรก็ยังเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอีกด้วยนะคะ มีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเลยค่ะ จนสามารถบรรลุอรหันต์ได้ และสิ่งที่สำคัญที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนั่นก็คือ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามอย่างนี้ถือเป็นสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะน้องๆ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนมากเลยค่ะ ถ้าน้องๆอยากเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งๆ น้องๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ หมั่นขวนขวายหาความรู้อยู่เสมอนะคะ อีกทั้งยังสอนเรื่องการพูดความจริง ไม่โกหกอีกด้วย น้องๆควรเป็นแบบอย่างนะคะ ความดีจะได้ติดอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
จบไปแล้วค่ะนะคะ เป็นเรื่องของสามเณรราหุล เห็นไหมคะว่าสามเณรราหุลของเราเนี่ยมีคุณธรรมหลายข้อเลยที่นักเรียนสามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้นะ คุณครูจะยกคุณธรรมคร่าวๆมา4ข้อนะคะ ข้อแรกคือในเรื่องของใฝ่รู้ใฝ่เรียน ข้อที่2คือขยันหมั่นเพียร ข้อที่3ว่านอนสอนง่าย แล้วข้อที่4อดทนค่ะ เราจะนำคุณธรรมข้อนี้ไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร มาดูทีละข้อกันนะคะ ข้อแรกใฝ่รู้ใฝ่เรียนแน่นอน ถ้าหนูไม่หยุด ที่จะค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เรื่องไหนที่หนูไม่รู้ หนูค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมโดยการเปิดดูจากหนังสือ สอบถามผู้รู้ สอบถามคุณพ่อคุณแม่ สอบถามคุณครู หรือเสิร์ชหาใน Google อินเทอร์เน็ตต่างๆ แหล่งข้อมูลต่างๆ อันนี้ก็จะทำให้หนูรู้ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่รู้เราต้องหาความรู้ค่ะ ถึงจะเรียกว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียน ตั้งใจเรียนนั่นเองค่ะ ข้อที่2 ขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรแบบไหน นักเรียนทุกคนมีหน้าที่ค่ะ มีหน้าที่ของตนเอง นอกจากนักเรียนมีหน้าที่เรียนแล้ว นักเรียนก็ต้องมีหน้าที่ในการเป็นลูกด้วยนะคะ การเป็นลูกที่ดี ก็คือต้องช่วยเหลืองานพ่อแม่ค่ะ ขยันหมั่นเพียร ขยันอ่านหนังสือ ขยันทำงาน ขยันฝึกฝน อย่างเช่น หลายคนอยากจะเป็นนักบอล นักเรียนต้องขยันหมั่นฝึกซ้อม อยากจะเป็นนักดนตรี ก็ต้องขยันหมั่นซ้อมดนตรี อันนี้เรียกว่าขยันหมั่นเพียร ผลที่จะตามมาก็เกิดขึ้นกับนักเรียนนั่นเองค่ะ ว่านอนสอนง่าย ว่านอนสอนง่ายคือเป็นผู้ที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดา คุณครู ครูบาอาจารย์นั่นเองนะคะ ว่านอนสอนง่ายไม่ โต้ตอบหรือว่าไม่เถียงนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายคือในเรื่องของความอดทน อดทนต่อความยากลำบาก อดทน ต่อความร้อน อดทนต่อความหิว อดทนต่อความเหนื่อย เพื่อมาซึ่งสิ่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อดทนต่อกิเลสต่างๆ หนูเหมือนหนูฝึกซ้อมอะค่ะลูก หนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อย หนูล้า แต่หนูมีความอดทน ก็เหมือนสุภาษิตไงคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ นอกจากคุณธรรมทั้ง4ข้อนี้แล้ว อีกข้อนึงเลยที่ขาดไม่ได้คือในเรื่องของความกตัญญูนั่นเองค่ะ สามเณรราหุลแสดงให้เห็นถึงความกตัญญู กตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ นะคะ หวังว่านักเรียนจะนำคุณธรรม ที่เป็นแบบอย่างจากสามเณรราหุลไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเองค่ะ หลังจากนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียน วิชาสังคมนะคะ กับแบบฝึกทักษะวิชาสังคมขึ้นมาค่ะ เตรียมพร้อมเลย หยิบขึ้นมาเลยลูก หลังจากหยิบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหยิบแบบฝึกทักษะก่อน เปิดแบบฝึกทักษะไปหน้าที่3ค่ะ เพราะว่ามีหลายคนหรือมีบางคนที่ยังไม่ทำหน้านี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพร้อมกันนะคะ สำหรับใครที่ทำแล้ว ก็ให้หนูตรวจทานไปแล้วกันเนาะ ให้หนูตรวจทานว่าที่หนูทำไว้แล้วน่ะถูกต้องหรือเปล่า สำหรับคนที่ยังไม่ทำ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันในวันนี้ค่ะ เรามาอ่านโจทย์ก่อนนะคะ ตอนที่1 เขียนลำดับเหตุการณ์ พุทธประวัติโดยนำตัวเลข 1-6 ไปใส่หน้าข้อความค่ะ มีอะไรบ้าง เขาให้อะไรเรามาบ้างคะ พุทธประวัติคืออะไรยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ พุทธประวัติเป็นประวัติของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้านั่นเอง โดยเขาให้นักเรียนนำตัวเลข ซึ่งเขาจะมีเหตุการณ์มาให้ทั้งหมด 6 เหตุการณ์ ให้หนูนำตัวเลขไปใส่ทีละเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อน เหตุการณ์ไหนเกิดเป็นลำดับถัดไปนั่นเองนะคะ กอไก่เขาให้คำว่าอะไร เทวทูต ขอไข่อภิเษกสมรส คอควายประสูติ งองูแรกนาขวัญ จอจานการออกผนวด และชอชิงการศึกษานั่นเองค่ะ เห็นหรือยังคะว่าเหตุการณ์ไหนน่าจะเป็นเหตุการณ์แรกเอ่ย เหตุการณ์ไหนน่าจะเป็นเหตุการณ์แรกคะ ใช่ค่ะ ประสูติเป็นเหตุการณ์ที่1ใส่เลข1ลงไปค่ะลูกเห็นไหม คุณครูจะซูมให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าประสูติแล้วนะคะ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดพิธีอะไรเอ่ย แรกนาขวัญเป็นเหตุการณ์ที่2ค่ะ เหตุการณ์ที่3 เมื่อพระพุทธเจ้าอายุได้7ปีได้7พรรษา ก็ได้ทรงศึกษาศิลปวิทยาเป็นเหตุการณ์ที่3ค่ะ ต่อไปเหตุการณ์ที่4ค่ะ เหตุการณ์ที่4 หลังจาก7ปี7พรรษาได้ศึกษาศิลปวิทยาแล้ว เมื่ออายุได้16พรรษาก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราเป็นเหตุการณ์ที่4ค่ะ ต่อเลยนะคะ เหตุการณ์ที่5ค่ะ เหตุการณ์ที่5ตอนที่พระพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะมีอายุได้29พรรษา ก่อนที่จะออกบวชได้พบกับอะไรก่อนเอ่ย ใช่ค่ะ ได้พบกับเทวทูตทั้ง4 เป็นเหตุการณ์ที่5นะคะ เมื่อพบกับเทวทูตทั้ง4แล้ว เทวทูตทั้ง4ได้แก่อะไรบ้าง จำได้อยู่ไหมคะ ได้แก่คนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็นักบวชนั่นเองค่ะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้พบกับเทวทูตทั้ง4จึงตัดสินใจออกผนวชเป็นเหตุการณ์ที่6ค่ะ ลองตรวจทานดูสิคะ เหมือนกับของคุณครูไหมเอ่ย ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ทีนี้ไปตอนที่2ของเราค่ะ ให้นักเรียนหยิบไม้บรรทัด อันนี้ต้องใช้ไม้บรรทัดนะลูกนะ ต้องใช้ไม้บรรทัด เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ข้อความให้สัมพันธ์กับด้านขวา ดูสิคะว่าเขามีข้อความอะไรมาให้ เรามาดู ฝั่งซ้ายของเราก่อนดีกว่า ด้านซ้ายของเรา ข้อที่1 สามเณรราหุล ข้อที่2 พระสารีบุตร ข้อที่3 เจ้าชายสิทธัตถะ แล้วข้อที่4 พระนางยโสธรา ทีนี้มาดูด้านขวาค่ะ กอไก่ ผู้บวชให้สามเณรราหุล ขอไข่ พระราชบิดาของพระราหุล คอควาย พระมารดาของพระราหุล งองู พระราชโอรสของพระพุทธเจ้า ทีนี้ตั้งเมื่อกี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสามเณรราหุลไปแล้ว ครูเชื่อว่านักเรียนหลายคน ทำได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน ใช้ไม้บรรทัดนะคะ มาดูสามเณรราหุล สามเณรราหุลน่าจะตรงกับข้อไหน กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ตรงกับงองูนะคะ สามเณรราหุลคือ พระราชโอรสของพระพุทธเจ้า โยงเลยลูก ใช้ไม้บรรทัดโยงให้ตรง เอาตรงๆนะ คุณครูไม่มีไม้บรรทัดเนาะ แต่นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ข้อ2ค่ะ พระสารีบุตร คือใครนะ พระสารีบุตรคือใครคะ ใช่ผู้บวชให้สามเณรราหุลไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โยงไปเลยค่ะลูก พระสารีบุตรคือผู้บวชให้สามเณรราหุลนั่นเอง ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ต่อไป เจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะ ชื่อคุ้นๆไหมคะ ใช่ค่ะ คือพระพุทธเจ้านั่นเอง เจ้าชายสิทธัตถะเป็นอะไรกับราหุล เป็น พระราชบิดาของพระราหุลโยงไปข้อขอ ไข่เก่งมากๆเลย ต่อไปข้อ4ค่ะ พระนางยโสธรา พระนางยโสธราคือใครเอ่ย อันสุดท้ายแล้วคือพระมารดาของพระราหุลค่ะทีนี้ให้นักเรียนตรวจทานดูก่อน ตรวจทานดูซิถูกเหมือนของคุณครูไหมคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะอีกอย่างเลขที่ นักเรียนอย่าลืมใส่เลขที่ ด้านมุมบนขวามือถ้าเลขที่1ก็ใส่หมายเลข1ตรงนี้นั่นเองค่ะ สำหรับคนที่เคยส่งเข้ามาในอัลบั้มแล้วนะคะ คุณครูได้ตรวจให้แล้ว ได้ตรวจให้เรียบร้อยแล้วแต่สำหรับ บางคนอาจมีทั้งถูกและผิดก็ขอให้แก้ไขให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ ส่งมาในอัลบั้มใหม่แล้วกันเนาะคุณครูได้ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าหนูได้มีการแก้ไขได้มีการปรับปรุงแล้ว ดังนั้นวันนี้เราจะส่งทั้งหมด2งาน แต่เรายังไม่ได้ทำงานที่2ใช่ไหมเรายังอยู่ในงานที่1อยู่ดังนั้นนักเรียนตรวจทานงานแรกของเราให้เรียบร้อยก่อนค่ะอย่าลืมระบายสี ต่อไป เปิดไปหน้าที่ เปิดหนังสือหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดหนังสือไปหน้าที่21แล้วเปิดแบบฝึกทักษะไปหน้าที่8ค่ะ เปิดหรือยังเอ่ย อันนี้จะเป็นงานที่2สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมีด้วยกัน2งาน คือหน้าที่3แบบฝึกทักษะที่2กับหน้าที่8แบบฝึกทักษะที่7นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนถ่ายทั้ง2งานลงในอัลบั้มเดียวกันให้คุณครูด้วยนะคะและอย่าลืมเลขที่ของนักเรียนเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของงานชิ้นนั้นค่ะ เมื่อเปิดมาหน้าที่8แล้ว และเปิดหนังสือไปหน้าที่22นักเรียนเห็นกรอบข้างบนไหมคะ ทีนี้คุณครูจะซูมให้ดูเนาะอันนี้เป็นคุณธรรมของสามเณรราหุล ในเรื่องของความอดทน เรื่องของความขยันหมั่นเพียร เรื่องของเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายแล้วก็ในเรื่องของใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ ซึ่งในแบบฝึกของเราจะมีหัวข้อตรงกับสามเณรราหุลเลยแต่ก่อนที่เราจะลงมือทำแบบฝึกได้นั้นเราจะต้องอ่านคำชี้แจงก่อนนะคะเขาให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย เมื่อนักเรียนได้ศึกษาประวัติของสามเณรราหุลแล้ว จงเขียนเป็นแผนผังคุณธรรมที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างค่ะ โดยเขามีแผนผังมาให้นักเรียนทั้งหมด 4 ช่องนั่นเองนะคะ โดยมีในเรื่องของความอดทน ในเรื่องของความขยันหมั่นเพียร ในเรื่องของเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน นั่นเองนะคะทีนี้ ให้นักเรียน เขียนเรื่องราวในเรื่องของความอดทนคืออะไร สามเณรราหุลมีความอดทนด้านใด ให้นักเรียนนำข้อความในหนังสือ เขียนลงไปค่ะ ในหัวข้อของความอดทนเห็นไหมคะ ในเรื่องของความอดทนคือหลังจากที่ได้บรรพชา ท่านก็ได้เสด็จตามพระพุทธเจ้าไปในที่ต่างๆโดยไม่ย่อท้อ อันนี้เป็นในเรื่องของความอดทน ที่เราสามารถนำไปเป็นแบบอย่าง นักเรียนเขียนได้เลยนะคะ ต่อไปความขยันหมั่นเพียร คืออะไร สามเณรราหุลมีความขยันหมั่นเพียรแบบไหน ก็คือตั้งใจศึกษาคำสอนของ พระพุทธเจ้า เอาข้อความตรงนี้ไปเติมในกรอบของความขยันหมั่นเพียรได้เลยค่ะ ด้านล่างมาดูด้านล่างของเรานะคะ เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายคือ อะไร มาดูในหนังสือค่ะ เมื่อพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอาจารย์สั่งสอนท่านก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนั่นเอง ข้อความตรงนี้ เติมลงในกรอบได้เลยค่ะ นักเรียนเห็นว่ากรอบมันเล็กใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเขียนไม่พอ ให้นักเรียนเขียนตัวครึ่งบรรทัด เขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะ เพื่อให้ได้ใช้ได้ทั้ง4บรรทัดนั่นเองค่ะ มาดูกรอบที่4ค่ะ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนคืออะไร สามเณรราหุลมี ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนแบบไหน ก็คือตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติด้วยความเพียรค่ะ เราก็นำข้อความที่อยู่ในหนังสือมาเติมลงในแบบฝึกได้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนตัวครึ่งบรรทัด คือเขียนตัวครึ่งบรรทัดโดย เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะ ในเรื่องของความอดทน เรื่องของความอดทนคือหลังจากที่ได้บรรพชา ท่านก็ตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปในที่ต่างๆโดยไม่ย่อท้อนะคะ เขียนตัวครึ่งบรรทัด โดยนำข้อความ ในหนังสือหน้าที่ 21 มาเติมลงในกรอบข้อความให้ตรงในแต่ละหัวข้อนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้ เขียนตัวบรรจงนะคะ เขียนตัวไม่ใหญ่มากนะลูกนะ เดี๋ยวไม่พอ พยายามเขียนตัวครึ่งบรรทัด หลังจากที่ได้บรรพชา ท่านก็ตามเสด็จพระพุทธเจ้า เห็นตัวครึ่งบรรทัด เนาให้พอ ท่านก็ตาม เสด็จ พระพุทธเจ้า ไปในที่ต่างๆ ไป ที่ โดยไม่ย่อท้อนั่นเองค่ะ นำข้อความในหนังสือหน้าที่ 21 มาเติมคำตอบในนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างในข้อแรก พยายามเขียนตัวครึ่งบรรทัด อย่าเขียนตัวใหญ่เกิน ถ้านักเรียนเขียนเลยออกมา ไม่พอในกรอบ ขอให้นักเรียนลบและเขียนใหม่ ลบและเขียนใหม่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนตรวจทานเลยค่ะ ตรวจทานว่าที่เขียนไปถูกต้องไหม มีตัวใดตกหล่น มีพยัญชนะ วรรณยุกต์ สระตัวใดตกหล่นหรือไม่ ถ้ามีนักเรียนแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ ตรวจทานเรียบร้อยแล้ว งานออกมาเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนระบายสีสามเณร เห็นไหมคะ มีสามเณร ให้ระบายสีสามเณรให้สวยงาม และที่สำคัญอย่าลืมเขียนเลขที่ของตนเองด้านมุมบนขวามือค่ะ หลังจากนั้นถ่ายภาพของงาน ทั้งหน้าที่ 3 แบบฝึกทักษะที่ 2 กับหน้าที่ 8 แบบฝึกทักษะที่ 7 ส่งมาในอัลบั้มให้กับคุณครูนะคะ คุณครูรอชมผลงานของนักเรียนอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ